ก้นหม้ออาหารจานแม่ อาหารจานโปรด ข้าวหน้าไก่บ้านแม่ครับ จานที่ 15 แล้วรอบนี้เนาะเห็นแม่บอกว่ามันเป็นเมนูในความทรงจำของแม่เลยทุกครั้งที่นึกถึงเห็ดใช่ไหม
ใช่ใช่ ใช่ใช่เพราะว่าเด็กๆเนี่ยอาม่าเวลาเขาไปตลาดเขาจะหิ้วเห็ดฟางออกมานะ
อา
แล้วเราก็จะได้กินเมนูนี้
กลายเป็นเมนูนี้นะครับ
ใช่แล้วเป็นเมนูหากินแม่เวลาคิดอะไรไม่ออกทำอะไรให้ลูกเหมือนกันก็เป็นเมนูนี้
เมนูนี้เลยงั้นเรามาดูดีกว่าว่าเราทำมันยังไงเนาะ
ใช่ เริ่มต้นเริ่มต้นตั้งน้ำมันแล้วก็ใส่โคนต้นหอมหั่นซอยๆผัดเอาความหอมของตัวโคนต้นหอมนะ
ครับแม่ อืม เอาเฉพาะส่วนโคนเนาะ
ใช่เอามาผัดก่อนเอามาผัดไม่ต้องเอาขึ้นนะค้างไว้แล้วก็เอาเห็ดที่เราลวกน้ำแล้วเนี่ยใส่ลงไปเราเลือกเป็นออรินจิเหตุผลก็คือมันใกล้เคียงกันแล้วงวดนี้แม่หาเห็ดฟางไม่ได้แล้วมันเก็บได้ง่ายด้วยเก็บง่ายเก็บไม่ยากเห็ดฟางเก็บยาก
ครับ ครับ อืม อา แล้วเราก็ผัดกับซอสไปเนาะ
ผัดกับซอสของเรา
แสดงว่าจริงๆเนี่ยต้นตำรับจริงๆเนี่ยสำหรับ
ต้นตำรับ
แม่เนี่ยคือมันต้องใช้เห็ดฟางเนาะ
เห็ดฟาง กัดแล้วดังป๊อกอร่อย
อ๋อมันเหมือนมันจะซึมน้ำเข้าข้างในเนาะ
ใช่
อ๋อและนี้มีทริกนิดหนึ่ง
ใส่น้ำร้อน
ต้องเป็นน้ำร้อน
น้ำร้อนต้มไว้ก่อนแล้วค่อยมาใส่ไม่ใช่ว่ามันรอจนเอาน้ำธรรมดาต้มอย่างนั้นไม่ได้เห็ดมันจะเหี่ยวอ่ะ
ครับ อ๋อมันจะไม่อร่อย
ไม่กรอบ
มันจะเฉา
เออมันจะเฉาไม่กรอบ
มันจะกลายเป็นเหนียวด้วยไหมบางที
ใช่ใช่
ครับ
เห็นไก่ไหม เรามาคนบางคนเขาใช้อกนะแต่แม่ว่าส่วนสะโพกติดน่องอร่อยมาก
อืม คราวนี้มาไก่แล้วเนาะ อา
มันจะมี texture มันหนึบหนับอ่ะ
คือมันเป็น texture ที่เหมาะกับเมนูนี้หลังจากนั้นเนี่ยเราก็ใส่น้ำแป้งลงไป
ใช่ใช่ใช่ น้ำแป้งลงไปน้ำแป้งตอนใส่ก็ต้องทำไปคนไปคนไปคนไปนะไม่ใช่ใส่พรวดเดียวเพราะไม่งั้นมันจับเป็นก้อน
ครับ อืม อา
นะแล้วก็ความเหนียวมันต้องพอดีคือเราดูไปด้วยอ่ะดูไปด้วยว่าอันเนี้ยกำลังพอดีแล้วนะไม่แฉะไปไม่อะไรเงี้ยไปแล้วก็
ครับ อา ครับ ตามด้วยต้นหอม
พริกไทยบดหยาบ
พริกไทยทุบและพริกไทยละเอียด
พริกไทยหยาบอร่อย
แล้วก็ระวังเรื่องแป้งเนาะเพราะว่าเดี๋ยวออกมาแล้วมันจะกลายเป็นพวกอส่วนแทนเหมือนเมนูครั้งที่แล้วนะ
ใช่ ใช่ใช่ไม่ได้ไม่ได้มันต้องพอดีมากเลยแล้วก็ตอนกินเนี่ยมันก็จะเค็มๆมันๆนะเผ็ดๆนะแล้วก็กัดกัน
ครับไม่ได้ อา แล้วก็จะกลายเป็นไอ้เจ้าเมนูนี้เลยนะครับที่ชื่อว่าข้าวหน้าไก่บ้านแม่ซึ่งจริงๆเนี่ยมันไม่ได้มีแค่บ้านแม่ไหม
นี่ใช่แล้วก็มา บ้านแม่ จริงๆอะพอโตแล้วพอเราออกไปทำงานเขาบอกอ๋อเขามีข้าวหน้าไก่ดังๆเลยนะ
อาชื่ออะไรครับแม่
ราชวงศ์ข้าวหน้าไก่ราชวงศ์ข้าวหน้าไก่ห้าแยกพระพาชัย
อ๋อ ครับ
พวกนั้นอ่ะเขาก็จะมี texture ของเขานะมีความหอมของเขาของซอสของเขาแล้วก็อันนี้ทำบ้านแม่ไง
อืม ครับ อา
แม่ก็เลยเอามั่งบ้านแม่
แต่มีความเป็นบ้านแม่อย่างหนึ่งคือเราเห็นน้ำจิ้ม
เออ ใช่ใช่
นะฮะเราจะมีน้ำจิ้ม2แบบอันเนี้ยไอ้ภาพตอนเนี้ยคือเป็นจิ๊กโฉ่วเนาะ
จิ๊กโฉ่ว
แต่เราจะมีอีกภาพหนึ่งมันจะมีพริกกับกระเทียมอันเนี้ยเป็นน้ำจิ้มที่อาม่าเขาทำไหมหรือว่าไง
อ่า ใช่ คือ ตอนเด็กๆไม่ใช่ตอนเด็กๆเนี่ยคือเราคงยังกินเผ็ดไม่ได้ไงเขาให้เรากินจิ๊กโฉ่วทีเนี้ยพอโตขึ้นมานิดหนึ่งมันก็ได้กินพริกมะนาวติดใจอ่ะกับพริกมะนาวอร่อยนะแม่ว่าเข้ากัน
อืม อา อา ใช่ครับเข้ากันก็เลยกลายเป็นแบบ
อืม
เมนูจีนโพ้นทะเลชัดเจนมากมีทั้ง 2 แบบ
mix กัน
mix กัน เนาะ
mix and match
เราก็เลยกลายเป็นเมนูครอบครัวครับเลยอยากจะถามทุกคนว่าแล้วอาหารจานแม่ของคุณล่ะ
คืออะไร
คืออะไร